สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาน้องไปห้องสมุด ไปดูหลักฐานที่ว่า ผีเนี่ย ไม่ใช่ที่ว่าโจรเนี่ย เอาเรื่องผีไปหลอกชาวบ้านไปหลอกว่า ตอนคืนเนี่ยผีจะออกมา เพื่อ มาทักผีจะมาทัก แล้วคนที่ถูกทักเนี่ย ห้ามขานตอบเขา ถ้าผีทัก ห้ามขานถ้าใครขานตอบก็จะโดนผีจับไปอยู่ด้วย เรื่องเนี้ย ทางร.4เนี่ยเขาบอกประกาศว่า มันไม่จริง เดี๋ยว เรื่องนี้ถูกหลอกมาตั้งแต่พ.ศ. 2398 ถูกหลอกมาเกือบประมาณ100 กว่าปี โอเคงั้นเดี๋ยวไปดูรากฐานกันเลยดีกว่าไปครับ เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดประชาชน อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ นี่
ยกมาดูเลยก็ได้นะ
ไม่ได้
ตอนเนี้ยผมได้ปิดเทอมแล้วผมอยากให้เพื่อนๆมาห้องสมุดกันบ้าง ห้องสมุดอะสำคัญสำหรับสมัยก่อน สมัยนี้เขาใช้โทรศัพท์แล้ว คนบางส่วนเขาอยากเข้าห้องสมุดน้อย แต่สมัยก่อนเขาเข้าห้องสมุดเพื่อมาหาความรู้กันเนื่องจากสมัยนั้นเขาไม่มีโทรศัพท์รุ่นพ่อรุ่นแม่ที่ไม่ค่อยมีโทรศัพท์ หรือ อาจจะเป็นที่นัดรวมตัวอะไรกันก็ได้
นัดรวมตัวทำไมอ่ะ
มาทำบ้าน เมื่อมาห้องสมุดแล้วก็มีเกร็ดความรู้หนึ่งอย่างนะครับ คือเกร็ดความรู้เนี่ยเป็น นานมาแล้วในพ.ศ. 2398 เกือบลืมแล้ว ในพ.ศ. 2398 เนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ โจรเนี่ยเขาทำการกุเรื่องผีเอาไว้หลอกชาวบ้านเพื่อปล้น โอเคครับมีหลักฐานอยู่ในห้องสมุดเดี๋ยวไปดูกันครับ ไป ตอนนี้มีโควิดนะก็ไปไหน ก็ เซ็นชื่อด้วยแต่ตรงนี้คงไม่ต้องเซ็นเขาให้ไป อ๋อนี่
กินจะแกงไหมล่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับตากล้องนี่ครูเมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาห้องสมุดเรา ผมต้องการความรู้เกี่ยวกับการยืมสมุดครับที่ห้องสมุด
ค่ะ ก็เวลาเราจะมายืมหนังสือใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนค่ะ การมาสมัครสมาชิกที่นี่ก็ สมัครฟรีนะคะ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ เพียงนำบัตรประชาชนมาค่ะ แล้วก็ลงทะเบียนที่นี่ค่ะ แล้วก็เราจะมีบริการถ่ายรูปให้ค่ะ แล้วก็ เวลายืมคืนนะคะ ก็ยืมได้ครั้งละ4เล่มนะคะ เป็นหนังสือทั่วไปค่ะ แล้วก็สำหรับสื่อวารสารนะคะ ก็ยืมได้ครั้งละ3เรื่องค่ะ
อ๋อรู้แล้วว่ายืมหนังสือได้ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ รูปสมเด็จพระเทพเนี่ยสำคัญต่อห้องสมุดนี้ยังไงครับ
รูปสมเด็จพระเทพนะคะสำคัญเนื่องจากว่า ห้องสมุดที่นี่นะคะ จัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพในวโรกาสที่ครบรอบ3รอบอะค่ะ36 ชันษาค่ะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านและท่านก็ทรงเสด็จมาเปิด ห้องสมุดที่นี่เป็นแห่งแรก ด้วยค่ะของประเทศค่ะ แล้วก็ประวัติที่นี่นะคะ สมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาเปิดในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2535 ค่ะ ตอนนี้ก็มีอายุ ที่นี่ก็ 29 ปีแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปดูรากฐานนั่นต่อ นี่หลักต้าน รากฐาน
หลักฐาน
ครับ กดปิด
มาฟังเกี่ยวกับรู้ที่ผมจะพูดไว้ผมพูดเมื่อตอนเข้ามาที่ว่าอยากให้มาดูหลักฐาน เนี่ยหลักฐานจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ อยู่ในหน้า 76 นะครับหลักที่ผมกำลังพูดถึงเรื่องนั้น
เป็นหนังสือประชุมประกาศรัชกาลที่สี่ใช่ปะ
ใช่ รัชกาลที่ 4เก็บในเรื่องที่ผมพูดเมื่อตอนเข้ามาเนี่ยที่ว่า โจรเนี่ยเขาไปบอกชาวบ้านว่า ตอนคืนน่ะ จะมีผีออกมาถ้าบ้านใครโดนผีทัก แล้วห้ามขานตอบ แต่ ที่เขาทำแบบนั้นเพื่อจะได้ปล้นง่ายๆ เลยจนกระทั่งร.4เนี่ยเขาเลยต้องมาบอกว่า ทางรัชกาลที่ 4อ่ะเขาเลยทำประกาศขึ้นมาแบบ ทำประกาศขึ้นมาเลยคือประกาศเนี้ยเขาบอกว่า ห้ามเชื่อคนที่เล่าห้ามเชื่อโจรที่เขาเล่าว่าผีเนี่ยจะมาตอนคืนมาทัก
ทัก
เพราะว่าโจรเขาเล่าแบบนั้นเพื่อจะได้ปล้นง่ายๆ
ง่าย
เขาเลยไอประกาศนั้นก็ถูกบันทึกอยู่ในนี้ด้วย
ๆด้วย
นี่บันทึก ประกาศที่ร.4ทำ
ครับ
เก็บความรู้ก็หมดไปแล้วนะครับสรุปนะครับ เรื่องที่ ผี การหลอกผีการหลอกด้วยผีนะครับ ถูกเกิดเมื่อตอนพ.ศ. 2398 ปีก็ประมาณ166 ปี ก็ อย่าไปเชื่อนะครับที่ว่า ผีจะออกมายามค่ำคืนเพื่อ มาทักแล้วเราก็จะ ห้ามขานตอบไม่จริงนะครับ โอเคแค่ผมรู้เพียงแค่นี้ใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมก็ ให้ทุกคนน่ะมาห้องสมุด เด็กๆที่ เขา ส่วนเด็กๆที่อยู่ มัธยมเนี่ย ก็มาห้องสมุดก็ได้ มาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ
ที่นี่มีชั้นสองด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูชั้นสอง ไป
ได้ไปหรอได้เลย
ตรงนี้คือชั้นสองนะคะก็จะมีประวัติของในหลวงรัชกาลที่9เต็มไปหมดเลยน่ามามากเลย แล้วก็มีห้องประชุมเล็กๆด้วย เป็นชั้นสอง ห้องวังคนที
ตอนนี้เราก็อยู่ข้างหน้า ห้องสมุดบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ขอให้เพื่อนๆหรือเด็กๆเนี่ย ได้มาเข้าห้องสมุดกัน แล้วข้างหัวข้างไม่ก็บ่อยๆเลยก็ได้ งั้นวันนี้ขอบ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่วาก็พามาห้องสมุด เพราะว่าเมื่อวานวันที่2เป็นวันคล้ายวันเกิดของ สมเด็จพระเทพก็วันนี้ได้ความรู้เยอะแยะเลยงั้นก็ พรุ่งไม่ใช่ ก็ลุ้นกันนะว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเอ่ยบ๊ายบาย
ตอนสายย้ายเข้าห้องสมุด เราก็รีบรุดเข้าห้องสมุดเร็วไว เพื่อนอ่านหนังสือเราก็ถือขึ้นอ่านพอเพื่อนยืมกลับบ้านเราก็ยืมกลับไป พอตอนสอบเราก็สอบกับเขา พอตอนสอบเราก็สอบกับเขาแต่ผลสอบของเรามันร่วงได้ยังไง ดูตำราตั้งตี 5 ตี 6มันก็ยังสอบตกเป็นเพราะเหตุอะไร ตอนบ่ายย้ายเข้าห้องบัญชีเราก็วิ่งรี่เข้าห้องบัญชีก่อนใคร ตำรับตำราถือมาเป็นหอบทั้งปัญหาถามตอบหอบมาสามปึกใหญ่ พอตอนเรียนเราก็เรียนเข้าท่า พอตอนเรียนเราก็เรียนเข้าท่าแต่ผลสอบออกมามันร่วงได้ยังไง ดูตำราตั้งตี 5 ตี 6มันก็ยังสอบเป็นเพราะเหตุอะไร ตี 5 ตี 6มันก็ยัง